เอาล่ะมาลุยกันต่อในข้อที่ 81 ครับผมกับข้อสอบทบปี 67 เนาะ พีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ A สันยาว A ทีนี้ถ้าน้องที่รู้สูตรลัดเนี่ยบอกเลยว่าภายใน 1 นาทีตอบได้แน่นอน แต่ถ้าไม่รู้ก็ไปไล่กันดูครับผม สันยาว A เอาก็ใส่ไป A A ตัวนี้พี่ให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ วาดรูปให้ก่อนเดี๋ยวมันช้า แล้วก็ อันนี้คือความยาวสามเหลี่ยมด้านเท่าสันเนี่ยคือตรงนี้ปุ๊บสันยาวก็ A เหมือนกัน ตัวนี้คือสูงตรงถูกปะสูงตรงคือ h แล้วก็ตัวนี้ให้เป็นสูงเอียงสูงเอียงคือ L โอเคไหม ตัวนี้ยาว A แล้วก็น้องบอกว่าเป็นไงครับ เราจะได้อะไรนะ เราจะได้สูตรมาก็คืออะไรนะพื้นที่ หาปริมาตรปริมาตรก็คือ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานถูกปะ พื้นที่ฐานคูณสูงตรงคือ h พื้นที่ฐานคือรูท3อะไรครับ ส่วน4ด้านกำลัง2แล้วก็คือ h จบแล้วครับแสดงว่าต้องไปหาอะไรออกมาหา h ออกมาถูกปะh เท่ากับเท่าไหร่ก็คือตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ จะหา h ได้เนี่ยต้องทำยังไงครับ มันก็มีหลากหลายวิธีเลยถูกปะ น้องบอกว่าอ้าวพี่ก็ไม่ยากก็ไปสร้างอะไรครับไปสร้างไอ้ตัวนี้มา ตัวนี้ก็คือสูงเอียงก็คือ L ถูกปะแล้วก็หาด้านนี้มาอีกด้านหนึ่งก็เป็นอะไรเป็น x แล้วก็ใช้เป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัสก็คืออะไรครับ L กำลังสองถูกปะ เท่ากับ h กำลังสองบวก x กำลังสอง และ x ตัวเนี้ยคือมายังไงมันก็คือมาจากตรงเนี้ย มาจากตรงเนี้ยคืออะไรครับ มองออกไหมเส้นตัดของ อะไรสามเหลี่ยมนี่ไงสมมุติพี่เบิร์ดเคยสอนไปแล้วว่า จุดตัดของสามเหลี่ยมมัธยฐานถูกปะจะมีด้านยาวเนี่ยคือยาว เป็นเท่าไหร่ครับ มันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนตัวนี้เป็น1ส่วนตัวนี้เป็น2ส่วนรวมกันเป็น3ส่วนถูกปะแสดงว่าน้องก็ต้องไปหาอะไรออกมาก่อนหาเส้นนี้ออกมาก่อนแล้วตัวนี้เป็น1ใน3วุ่นวายถูกปะวุ่นวาย หรือเราบอกว่าเราทำเป็นวิธีนี้ก็ได้ครับ อีกวิธีหนึ่งเราบอกว่าใช้เป็นพีทาโกรัสก็ได้ พีทาโกรัสทำยังไงครับทำแบบนี้ ลากไป ให้เป็น x ถามว่าตัวนี้เป็นมุมเท่าไหร่ครับ เป็นมุม30องศา เอ้ยรู้ได้ไงเป็น30องศาเพราะว่าเป็นอะไรครับสามเหลี่ยมอะไร ด้านเท่าถูกปะ ถูกปะ สามเหลี่ยมด้านเท่าตัวนี้30ตัวนี้ก็คือ30ถูกปะมองออกเนาะมองออกเนาะ แสดงว่าเราก็จะจบแล้วครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบแล้วหา x ออกมา x หายังไงอ่ะ x หายังไงครับ x หาไงครับ ถูกไหมพี่ทำถูกไหม ถ้าน้องไปทำรูปนี้เป็นไง เจ๊งบงเลย ไม่ถูกเพราะว่า h เราก็ไม่รู้ถูกป่ะ โอเคป่ะโอเคป่ะ รูปนี้ทีหลังหลังจากที่ได้อะไรครับได้ x แล้วเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ x กันมาทำรูปนี้ก่อนตึ๊บนิดเดียวตอนนี้เป็น30เหมือนเดิม โอเคไหม เก็ตป่ะ ตัวนี้ลากลงมาตั้งฉาก แล้วนึกถึงอะไรครับรูปนี้ พีทาโกรัสถูกป่ะเพราะว่าด้านนี้ยาว a ตัวนี้ก็จะต้องเป็น a ส่วน2โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ได้อะไรครับ ชิดฉากไหมคอส30ป่ะ พี่เปลี่ยนเป็นสีนี้ คอส30ถูกป่ะชิดฉากก็คืออะไรครับ เท่ากับ a ส่วน2แล้วก็หารด้วย x โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ย้ายข้างเข้าไปครับ x คูณกับ cos 30 cos 30คือ ถ้าเราไล่ซ้ายก็คือ1ส่วน2รูท2ส่วน2รูท3ส่วน2ถูกป่ะ cos ก็คือรูท3ส่วน2แล้วก็ a ส่วน2ตัวนี้ตัดกันโชะโชะ แสดงว่า x ได้เท่ากับ a ส่วนรูท3แล้วค่อยไปเข้าพีทาโกรัสรูปบนนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็จะได้เป็นอะไรครับ ตรงข้ามมุมฉากคือ ตรงข้ามมุมฉากเราก็จะได้เป็น h กำลังสองถูกปะ เราจะหา h นี่ถูกปะ h กำลังสองไอ้ตัวนี้ตรงข้ามมุมฉาก ใหญ่สุดถูกปะลบด้วย x กำลังสอง นี่ได้แบบนี้ a กำลังสองครับ x เราคือ a ส่วนรูท3 x กำลังสองก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ a กำลังสองส่วน3เพราะฉะนั้น h กำลังสองเราก็จะเป็นอะไรครับ3แล้วก็ลบ1ก็จะเป็น2 a กำลังสองส่วน3แบบนี้ เพราะฉะนั้น h เราก็จะเป็นรูท2หารด้วยรูท 3a แบบนี้ โอเคเคลียร์ป่ะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับตอนนี้เราก็จะได้เป็น v ปริมาตรเท่ากับ1ส่วน3รูท3ส่วน4 a กำลังสองแล้วก็ตัวนี้เป็นรูท2หารด้วยรูท3แล้วก็ a ถูกป่ะรูท3จะเอากับรูท3 <coughs> จบแล้ว v เท่ากับอะไรครับ รูท2แล้วก็ a กำลัง3แล้วก็ส่วนด้วย12แบบนี้ จบ ตอบข้อ 3 เนาะตอบข้อ3ปึ๊บ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับไอ้จุดแบ่งมัธยฐานนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลากไปแบ่งครึ่ง ลากไปแบ่งครึ่ง ลากไปแบ่งครึ่งจะมีตรงนี้ปุ๊บมาหาตรงนี้ ก็ได้แต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลาและต้องใช้ความเข้าใจตรงนั้นด้วยแต่อันนี้ยุ่งกับตรีโกณนิดเดียว โอเคป่ะโอเคป่ะ เคลียร์เนาะอ่ะทีนี้ให้วิธีลัดครับสำหรับลูกศิษย์พี่เบิร์ดเนาะสำหรับที่เข้ามาดูก็เอาวิธีนี้ไปใช้ครับปริมาตรเท่ากับอะไรครับ a กำลัง3หาร6 root 2กรณีนี้ใช้ได้เฉพาะอะไรครับสามเหลี่ยมด้านเท่าถูกปะ a กำลัง3หาร6 root 2น้องก็บอกว่าอ้าวพี่ไม่เห็นมีคำตอบเลยก็คูณ root 2เข้าไปทั้งบนทั้งล่างสิ ตอนนี้เป็นวิธีลัดนะ พี่เบิร์ด trick เอาไปใช้ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ root 2 a กำลัง3ตรงนี้ root 2คูณ root 2เนี่ยคือ2ถูกปะคูณ6ก็เป็น12จบครับ เห็นปะแป๊บเดียว ถ้าใครทำแบบนี้ก็ยังเร็วนะตรีโกณเนี่ยบอกว่ายังเร็วกว่าที่จะไปใช้ไอจุดตัดของเส้นมัธยฐานเนาะมันจะต้องไปคิดอีกพอสมควรเลยก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยครับสำหรับข้อที่81โอเค สำหรับที่ใครที่ต้องการคอร์สติวเข้มก็แนะนำเป็นคอร์สเทพคณิตครับผม เทพคณิตพิชิตเตรียมทหาร4เหล่าทัพพี่ก็ทำไว้คอร์สนั้นคอร์สเดียวนั่นแหละก็เอาไปดูได้เลยคอร์สนั้นก็จะมีตั้งแต่ปูพื้นฐานม.ต้นม.ปลายแล้วก็ตะลุยโจทย์มากกว่า500ข้อ600 700ข้อว่าไปโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ